สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เลิกงานมาแล้วมาเจออะไรรู้ไหม ย่างมาหลังบ้านพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเจอเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งแม่มดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นี่เบิ่งติล่ะ <laughs> แต่ว่าสิบ่เก็บแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฒ่าแล้วแห้งปานนี้แล้วก็ยังอยากเกิดอยู่ ปกติเพิ่นสิเกิดอยู่นำหลังบ้านแพทนำหมู่นี่ แล้วเกิดอยู่เด้อพี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งแม่มด ปีที่แล้วเห็ดเผิ้งหวานก็เกิดอยู่นี่ เห็ดเผิ้งแม่มดแล้วก็สิเกิดในบริเวณนี่ล่ะ ป๊าด นี่ เห็ดเผิ้งแม่มดจ้า ดอกเดียวนี่แหละ แต่ว่าบ่เก็บเพิ่นดอก เอาไว้จังซี่แหละ มีอีกบ่ ส่องหาเบิ่งดู ส่องหาเบิ่งดู มีอีกไหมคะ บ่มีแล้วจ้ะพี่น้อง มีดอกเดียวหั่นล่ะ แต่กี้ออกหลายหลาย ซุมื้อนี้ไปไสเบิดบุ ดอกเดียวก็ดีใจแล้วจ้า ดอกเดียวก็ภูมิใจแล้ว ดอกเดียวก็มีความสุขแล้วที่ได้เห็นเนาะ ดนแล้วบ่ได้เห็นเห็ด ให้ลูบให้คลำแหน่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนหน้าบ้านเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้า ให้มาดูสวนของเรา อันนี้ก็เป็นดอกไม้มาดาม ให้ดูแล้วให้ดูอีก มันสวยเนาะ แต่ว่าสีนี่บ่ทันได้บาน อันนี้ออกเหลืองๆ ออกชมพูส้มๆ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยนี่ ได้ไปซื้อผักอัน ผักอีตู่มาจากร้านไทย นี่จ้ะ แต่ต้นนี้บ่ค่อยซื่นปานใด แต่ว่าสองต้นนี้ซื่นจ้ะ ผักอีตู่ แล้วก็นี่กะเพรา กะเพราก็สามต้น เอามาซื้อมาไว้แต่พอกินจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พอได้แกงใส่เห็ด ซื้อมาปลูก รอเห็ดเผิ้งหวานออกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นที่หว่านใหม่เนาะ นี่ หว่านใหม่ อันนี้คือผักชีลาวเฮาบ่ทันขึ้นซ้ำ จักสิขึ้นบ่ขึ้น แม่ซื้อมาแต่ดนแล้ว อันนี้ก็เป็นผักชีเฮานั่นล่ะจ้ะ บอกแล้วบอกอีก อยากอวดนี่ ผักชีกำลังงามพ่อแม่พี่น้อง นี่เห็นบ่ งามคัก <laughs> ก็ขึ้นห่างๆ แต่เพิ่นก็ขึ้น เนี่ยผักเพื่อนอันคนจีนให้มา แต่มันงามคัก เดี๋ยวสิแบ่งไปให้พี่จอยปลูกอยู่นี่ เนี่ย เดี๋ยวสิแบ่งไปให้ลาวหาหม่องลง พริกก็สิแบ่งไปให้ลาวกระถางหนึ่ง เบี้ยพริกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้คือโหระพาเด้อ อันนี้พริกหมู่ให้มาก็บ่ขึ้น อันนี้เป็นบาซิล บาซิลของเขาเจ้า พาสลีย์แหมพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ต้นพาสลีย์ ใบพาสลีย์ มันสิคล้ายๆผักชีเฮาหั่นล่ะ นี่จ้ะ โอ้ย พริกก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ นี่ อันนี้คือเป็นสีซุ่มๆ อันนี้คือบ่ซุ่ม แต่ก็ขึ้นอยู่ นี่คะน้าเฮา โอ้ย มาชมสวน เบิ่งเห็ดแล้วกะ นี่ก็จักสิขึ้นบ่ขึ้นก็ปลูกไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ซื้อมาปลูกเนาะ แต่ว่าพริกเนี่ยขึ้นแน่นอน อันนี้พริกเผ็ดมาก อร่อย พริก ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอิ้นพริกหอมล่ะเนาะจ้ะเนาะ หอม หอมแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สิใหญ่ทันบ่บุ นี่กำลังขึ้น เดี๋ยวให้ลาวใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวจะไปให้พี่จอย พี่จอยไปแยกปลูก ปลูกพริกไว้ถ้ากินกัน เบิ่งผักติละงามบ่พี่น้อง เบิ่งแย่งกันขึ้น เฮ้ย มันบ่มีหนานผักก็เลยปลูกจั่งซี้ นี่ แย่งกันขึ้นคักขึ้นแน่ เดี๋ยวเฮาก็เก็บออกกินเอา ต้นน้อยๆแน่ๆ เบิ่งผักชีมาดามกำลังแตกใบ เห็นบ่ ได้กินอยู่จ้า <laughs> อันนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลย อันนี้ปลูกมื้อเดียวงามเลย เก็บกินได้เลยจ้ะ งามหลาย แล้วก็มีอีกนี่ ปลูกหอมแดงเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง กำลังแตกขึ้น เห็นบ่ กำลังแตกเขียวๆ หอมแดงจ้ะ ปลูกหอมแดงไว้ถ้าคั้นส้มนี่ ไว้ถ้าคั้นส้มนี่ เดี๋ยวสิตัดใบเพิ่นคั้นส้มเนาะ หัวเพิ่นเฮาก็เอาไว้คือกันกับอันบ้านเฮาเฮ็ดนะแม่พี่น้อง เห็นบ่ หอมแดงมาดาม หอมแดงนะจ๊ะ นี่กำลังขึ้น เห็นบ่ ซื้อมาปลูก ซื้อมาจากร้านไทยจ้ะ สวยๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ สวนน้อยๆ ของมาดามสวนผัก